นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระคุณ มีอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงกล่าว สหัสสัมปิเจวาจา อนัตถาปดาสันหิตา เอกังอัฏฐาปดังเสโย ยังสุตตวาอุปสัมมติ หากวาจาแม้ตั้งพัน ไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์ไซ บทที่เป็นประโยชน์เพียงบทเดียว ที่บุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ประเสริฐกว่า สหัสสัมปิเจคาถา อนัตถาปดาสันหิตา เอกังคาถาปดังเสโย ยังสุตตวาอุปสัมมาติ หากว่าคาถาแม้ตั้งพัน ไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์ไซ บทคาถาบทเดียวที่บุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ ประเสริฐกว่า จากคาถาธรรมบท ดิวาตปฏิอาดิโจ รติมาภาติจันดิมาสนัทโทคติโยตปฏิ ชายีตปฏิพรามโน อัฏฐสัพพะมโหรติง พุทโธตปฏิเตชะสา พระอาทิตย์ส่องแสงในกลางวัน พระจันทร์รุ่งเรืองในกลางคืน กษัตริย์ทรงเครื่องรบแล้ว ย่อมรุ่งเรือง พราหมณ์ผู้เพียรเพ่งอยู่ ย่อมรุ่งโรจน์ ส่วนพระพุทธเจ้า ย่อมรุ่งเรือง ด้วยเดช ตลอดวันและคืนทั้งปวง ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอน ขององค์พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและของพระอรหันต์ทั้งหลาย มาแสดงให้แก่ท่าน สาธุชน ผู้มีศรัทธา ในการฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้ก่อให้เกิด อริยทรัพย์ เจ็ดประการ มีศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ สุตะ จาคะปัญญา เป็นที่พึ่งในปัจจุบัน ชาตินี้ชาติต่อต่อไปจนถึงพระนิพพาน โดยเฉพาะสุตะ อริยทรัพย์สำคัญ ที่เราจะต้องทำ ทุกๆวัน คือการฟังธรรม ทรงจำธรรม สาธยายธรรม พิจารณาธรรม เป็นสิ่งที่ จะทำให้เรา ได้เกิดความปลื้มใจ ว่าเราได้อยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเรา ได้พึ่งพระสัพพัญญุตญาณ พระมหากรุณาธิคุณ พระวิสุทธิคุณของพระองค์ มีพระองค์เป็นที่พึ่ง ใน วาระนี้จะได้นำสุคันธเถราปทาน ในคัมภีร์ขุททกนิกายอปทาน ว่าด้วยผลแห่งการสดุดีพระรัตนตรัย เราอย่าไปดูหมิ่นว่าบุญมีประมาณน้อยจะไม่มีผลมาถึง บุญในพระรัตนตรัย ผลน้อยไม่มี เพราะว่าคุณพระรัตนตรัย เป็นอจินไตย ใครๆก็คิดไม่ได้ นับประมาณไม่ได้ มีเนื้อความของสุขันธเถระว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพราหมณ์ ทรงพระยศใหญ่มีพระนามชื่อว่ากัสสปะ ประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในภัทรกัปนี้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ก่อน พระสมณโคดมองค์ปัจจุบัน พระองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยอนุพยัญชนะ คือ ลักษณะย่อยๆในร่างกาย มีพระลักษณะอันประเสริฐมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ อันรัศมีวาหนึ่งแวดล้อม มีข่ายรัศมีบังเกิดปรากฏ ก่อให้เกิดความยินดีเหมือนพระจันทร์ ส่องแสงสว่างเหมือนพระอาทิตย์ ทรงยังหมู่สัตว์ให้เยือกเย็นเหมือนเมฆฝน เป็นบ่อเกิดแห่งคุณเหมือนสาคร อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากนะ ข่ายรัศมีวาหนึ่ง พระ ฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้า ก็เหมือนกับแสงพระจันทร์ที่เรามองดูในคืนวันเพ็ญ แล้วก็พระรัศมี ฉัพพรรณรังสีนั้นก็แสงส่องแสงสว่างเหมือนแสงอาทิตย์ ทำให้บุคคลที่ได้พบเห็นนั้นเกิดความเยือกเย็น เกิดศรัทธาเลื่อมใส และก็เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณ เหมือนสาคร คือบุคคลผู้ ได้ พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้ อริยทรัพย์เมื่อได้ เห็น พระปุริลักษณะมหาปุริลักษณะสามสิบสองประการเป็นต้นและได้ฟังธรรม พระองค์ประหนึ่งว่าแผ่นดินโดยศีล ประหนึ่งว่าภูเขาหิมวันโดยสมาธิ ประหนึ่งว่าอากาศโดยปัญญา เป็นผู้ไม่เกาะเกี่ยวเหมือนลมฉะนั้น พระองค์ไม่ทรงบกพร่องเหมือนวิหาร ทรงแกล้วกล้าในบริษัท ทรงประกาศสัจธรรม คืออริยสัจสี่ทรง ช่วยมหาชนให้รอดพ้น ครั้งนั้นเราเป็นเศรษฐีบุตรผู้มียศใหญ่ในพระนครพาราณสี มีทรัพย์และข้าวเปลือกมากมาย เราเที่ยวเดินเล่นไปจนถึงป่ามฤคทายวัน ได้เห็นพระศาสดาผู้เป็นนาถะที่พึ่งกำลังทรงแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องบทอมตะธรรมคือพระนิพพาน เราได้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าทวยเทพ มีพระดำรัสเกลี้ยงเกลาน่ารัก มีพระสุรเสียงสม่ำเสมอเหมือนนกการเวก มีพระสำเนียงก้อง เหมือนเสียงหงส์และเสียงกรองใหญ่ ยังมหาชนให้ทราบชัดได้ และได้สดับพระสุรเสียงอันไพเราะ จึงได้ละโภคทรัพย์มิใช่น้อยออกบวชเป็นบรรพชิต เราบวชแล้วเช่นนี้ไม่นานก็เป็นพหูสูตรเป็นพระธรรมกถึก มีปฏิภาณอันวิจิตร เราเป็นคนองอาจในการพรรณนา ได้พรรณนาพระคุณ ของพระศาสดาผู้มีพระชวีวันเหมือนทองคำ ในท่ามกลางบริษัทบ่อยๆว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้เป็นพระขีณาสพ เป็นผู้ตื่นแล้วไม่มีทุกข์ ทรงตัดความสงสัยได้แล้ว ทรงถึงความสิ้นกรรมทุกอย่าง ทรงพ้นกิเลสแล้ว ในพระธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิ อุปธิก็มีขันธ์ห้าเป็นต้นนั่นแหละ พระมีพระภาคเจ้าพระองค์นี้นั้นเป็นผู้ตื่นแล้วทรงแกล้วกล้าดุจสีหะ พระองค์เป็นผู้ประเสริฐยิ่ง ทรงประกาศพรหมจักรแก่โลก พร้อมทั้งเทวโลก ทรงฝึกพระองค์เอง และทรงฝึกผู้อื่น ทรงสงบระงับเองและทรงทำผู้อื่นให้สงบระงับ เป็นผู้ดับกิเลสเป็นนักบวช ทรงยังผู้อื่นให้ดับกิเลส เป็นผู้เบาพระทัยและทรงยังมหาชนให้เบาใจ ทรงมีความเพียรองอาจกล้าหาญมีพระปัญญาทรงประกอบ ด้วยพระกรุณา ทรงมีความชำนาญเป็นผู้มีชัยชนะ เป็นพระพิชิตมารไม่ทรงขนอง ทรงหมดความห่วงใยเป็นผู้ไม่หวั่นไหวไม่สั่นสะเทือน เป็นนักปราชญ์ ไม่ทรงหลงไหล ไม่มีใครเทียมทันเป็นมุนี มีปกตินำธุระไป ทรงอาจหาญแม้ในพวกครู ดังโคอุสภราช พระยาคชสารและไกรสรศรีหราช เป็นผู้ปราศจากราคะ ปราศจากมลทิน เป็นดังพรหม กล้ากว่านักปราชญ์ หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลส หมดเสี้ยนหนาม ปราศจากความเศร้าโศกไม่มีใครเสมอเหมือน เป็นผู้ประเสริฐสะอาดหมดจด เป็นพราหมณ์เป็นสมณะเป็นนาถะ เป็นหมอเป็นผู้กำจัดลูกศรเป็นนักรบเป็นผู้เบิกบานเป็นผู้หลับและตื่น ไม่หวั่นไหวมีใจเบิกบานยิ้มแย้ม ทรงทำการฝึกอินทรีย์เป็นผู้นำตนไปเป็นผู้ทำเป็นผู้นำเป็นผู้ประกาศเป็นผู้ทำสัตว์ให้ร่าเริง เป็นผู้วิทย์เป็นผู้ตักเป็นผู้ฟังเป็นผู้สรรเสริญ เป็นผู้ไม่กำเริบปราศจากลูกศรไม่มีทุกข์ไม่ทรงมีความสงสัยเป็นผู้หมดตัณหา ปราศจากธุลี เป็นผู้ขุดเป็นผู้ทำลายเป็นผู้กล่าวเป็นผู้ทำให้ปรากฏ เป็นผู้ยังสัตว์ให้ข้าม ให้ทำประโยชน์ เป็นผู้ถึงสัมปทาเป็นผู้ยังสัตว์ให้บรรลุเป็นผู้ไปด้วยกัน เป็นผู้ฆ่าทรงยังกิเลสให้เร่าร้อนให้เหือดแห้ง ดำรงอยู่ในสัจจะ เสมอด้วยผู้เสมอไม่มีสหายเป็นที่อยู่แห่งความเอ็นดู มีมนต์อัศจรรย์ไม่ทรงลวงให้พิศวง เป็นผู้ธรรมเป็นนักบวชองค์ที่เจ็ดทรงข้ามพ้นความสงสัยแล้ว ไม่ทรงถือพระองค์ทรงมีคุณหาประมาณไม่ได้ ไม่มีใครเปรียบปาน ล่วงครองแห่งถ้อยคำทุกชนิดล่วงเวไนยสัตว์ทุกคน ทรงชนะหมู่มาร ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ มีพระรัศมีกำหนดด้วยร้อยพระองค์นั้น ย่อมนำอมตะมหานิพพานมาให้ เพราะฉะนั้นความเชื่อในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมและในพระสงฆ์จึงมีประโยชน์ใหญ่ เราสรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้เป็นสรณะอย่างสูงสุดของโลกสาม ด้วยคุณมีอาทิเห็นปานดังนี้แสดงธรรมกถาในท่ามกลางบริษัท จุติตายจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้เสวยมหันตสุขในสวรรค์ชั้นดุสิต จุติตายจากดุสิตแล้วเกิดในมนุษย์เป็นผู้มีกลิ่นหอม ลมหายใจกลิ่นปากและกลิ่นตัวของเราก็เช่นนั้นเหมือนกัน คือมีกลิ่นหอม และกลิ่นหอมนั้นนั่นแหละฟุ้งไปเนืองนิด เรามีกลิ่นหอมทุกอย่าง กลิ่นปากของเราหอมฟุ้งอยู่ทุกเมื่อ สรีระของเรางดงามหอมฟุ้งทุกทิพาราตรีกาล ปานดังดอกปทุมดอกอุบลและดอกจำปาฉะนั้น ทั้งหมดนั้นเป็นผลแห่งการกล่าวสรรเสริญคุณ พระพุทธเจ้า ผลนั้นน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจสดับคุณของพระพุทธเจ้านั้น ซึ่งเราได้กล่าวแล้ว ครั้นเรากล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งนำประโยชน์และความสุขมาให้แล้วเป็นผู้มีจิตผ่องแผ้วในธรรมทั้งปวง พระสงฆ์เป็นผู้ประกอบด้วยความเพียรมียศถึงความสุขงดงามรุ่งเรืองน่ารักน่าชม เป็นผู้กล่าวไม่ดูหมิ่นดูแคลนไม่มีโทษและเป็นผู้มีปัญญา ขวนขวายในธรรม ที่เป็นที่สิ้นกิเลสสำหรับผู้ภักดีต่อพระพุทธเจ้าได้นิพพานโดยง่าย เราจะกล่าวถึงเหตุของพวกเรา เชิญท่านทั้งหลายฟังเหตุนั้นตามเรื่อง เราถวายบังคมก็เพราะค้นพบพระยศของ พระมีพระเจ้าที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นแม้เราจะเกิดในภพใดๆก็ย่อมเป็นผู้มียศในภพนั้นๆเราสรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้ทำที่สุดทุกข์ และพระธรรมอันสงบระงับอันปัจจัยมิได้ปรุงแต่ง จึงได้เป็นผู้ถึงความสุข เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าทรงประทานความสุขแก่สัตว์ทั้งหลาย เรากล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า ว่ามีทั้งส่วนพระองค์ และที่เป็นประโยชน์แก่คนอื่น จึงเป็นผู้ประกอบด้วยปีติในพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น เราจึงเป็นผู้มีความงดงาม เมื่อเรากล่าวสรรเสริญพระคุณ ชื่อว่าชมเชยพระผู้นำ ผู้ซึ่งทรงชำนะมาร ล่วงเสียซึ่งเดียรถี ครอบงำเดียรถีโกงเสียได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นคนมีความรุ่งเรือง เมื่อเรากล่าวสรรเสริญพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าทำพระองค์ให้เป็นที่รักแม้แห่งหมู่ชน เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้น่ารักน่าชม เหมือนพระจันทร์อันมีในสรทการฉะนั้น เราชมเชยพระสุคตเจ้าด้วยวาจาทุกอย่างตามสติสามารถเพราะฉะนั้นเราจึงมีปฏิภาณวิจิตรเหมือนท่านพระวังคีสะ คนพาลพวกใดเป็นผู้ถึงความสงสัยจึงดูหมิ่นพระมหามุนี เราข่มขี่คนพาลพวกนั้นโดยชอบธรรม เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ถูกดูหมิ่น เราได้ช่วยนำกิเลสของสัตว์ทั้งหลายให้หมดไป ด้วยการสรรเสริญพระคุณพระพุทธเจ้า เพราะอำนาจของกรรมนั้น เราจึงเป็นผู้มีใจไม่มีกิเลส เราผู้แสดงพุทธานุสติ ได้ทำปัญญาเครื่องตรัสรู้ให้เกิดแก่ผู้ฟัง เพราะฉะนั้น เราจึงเป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งอัตถะ คือเนื้อความหรือสภาวธรรมอันละเอียด เราจักเป็นผู้สิ้นอาสวะทุกอย่างจักข้ามพ้นสาครคือสงสารไปได้ และมีความชำนิชำนาญ ไม่ถือมั่นในอุปทานถึงความดับสนิท ในกัปนี้เองเราได้ชมเชยพระชินเจ้าใด ด้วยการชมเชยนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วข้อความละ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้ ทราบว่าท่านพระสุคันธเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล จบสุคันธเถระปถา แม้เพียงมีศรัทธาสรรเสริญคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็มีผล อันนับประมาณไม่ได้ แก่ผู้นั้นเหล่าทั้งหลาย จงควรกระทำตามด้วยการสดุดีสรรเสริญพระคุณพระพุทธเจ้า ทุกวัน วันละอย่างน้อยสามครั้ง แล้วก็อธิษฐาน บุญที่เราทำอันนั้นจงเป็นปัจจัยให้เราได้เห็นแจ้งอริยสัจสี่สิ้นอาสวะกิเลสโดยเร็วพลัน นี้ เป็น เรื่อง ผลแห่งการทำพุทธบูชา ที่มีใน ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ต่อไปจะได้นำเรื่อง อังกุละเปตวัตถุ ในคัมภีร์ ขุททกนิกายเปตวัตถุมาแสดง เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ เกิดสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นตรงตามความเป็นจริงในกรรมและผลกรรม ทั้งกรรมดีและก็กรรมชั่ว และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในความเห็น ของคนทั้งหลาย ส่วนมากก็จะเห็นว่าโภคทรัพย์นั้นประเสริฐ กว่าทาน ประเสริฐกว่าศีล ประเสริฐกว่าบุญบารมี คนจึง ตระหนี่โลภในโภคทรัพย์ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ทำอันตรายให้แก่ตัวเขาเอง เพราะว่า โภคทรัพย์ ไม่ได้เป็นเหตุปัจจัย ให้เกิดบุญบารมี สำหรับผู้ไม่มีศรัทธา กลับจะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความตระหนี่ความโลภความถือตัวและกรรมชั่วต่างๆในเรื่อง อังกุระเปตวัตถุนี้ ก็จะมีเนื้อความที่แสดงไว้ชัดเจน อังกุระเปตวัตถุเริ่มต้นว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีทรงปรารภอังกุระเปรต ในที่นี้คือในเรื่องนี้ไม่มีอังกุระเปรตก็จริง อังกุระนี่ไม่ได้เป็นเปรตนะเป็นเทวดา แต่เพราะความประพฤติคือกรรมของอังกุระ เปรตนั้นเกี่ยวเนื่องด้วยเปรต อังกุระนี่เป็นลูกกษัตริย์แล้วก็เป็นพ่อค้า ไปมีกรรมเกี่ยวเนื่องกับเปรตเขาจึงได้นำมา บรรจุไว้ใน ขุททกนิกายเปตวัตถุนี้ฉะนั้นความประพฤติของอังกุระเปรตนั้นท่านจึงกล่าวว่าอังกุระเปตวัตถุ มีเรื่องโดยย่อดังต่อไปนี้ ยังมีกษัตริย์สิบเอ็ดพระองค์คือพระนางอัญชนะเทวีและน้องชายสิบพระองค์คือวาสุเทพพลเทพจันทเทพสุริยเทพอัคคิเทพวรุณเทพอัจชุนะปัจชุนะคตบัณฑิตและอังกุระนี่เป็นน้องชายสุดท้อง อาศัยครรภ์ของพระนางเทวคัพภาผู้พระธิดาของพระเจ้ามหากังสะในอาสิตัญชนนคร ซึ่งพระเจ้ากังสะปกครองในอุตราปถชนบท เพราะอาศัยเจ้าอุปสาครผู้โอรส ของพระเจ้ามหาสครผู้เป็นใหญ่ในอุตร มัทุระชนบทบรรดากษัตริย์เหล่านั้นกษัตริย์น้องชายผู้ชื่อว่าวาสุเทพเป็นต้นก็ใช้จักร คือกษัตริย์เหล่านี้นี่มีอาวุธ ที่เหนือกว่าคนอื่นและมีกำลัง มากกว่าผู้อื่น ก็ใช้จักรปลงพระชนชีพพระราชาทั้งหมด หกหมื่นสามพัน นครนี่เป็นเรื่อง น่าสลดสังเวชนะ คนเราไม่รู้ว่าจะต้องการ แผ่นดินความยิ่งใหญ่ไปเพื่ออะไร แผ่นดินที่เราอาศัย สำหรับฝังศพมันก็แค่ ไม่เกินสองตารางวานะ มันจะใหญ่ไปกว่านั้นก็คงไม่ได้ แต่ตัณหามันต้องการ หมดทั้งชมพูทวีปเลยเพราะฉะนั้นพระราชา หกหมื่นสามพัน นครทั่วชมพูทวีป นับตั้งต้นแต่อาสิตันชนะนครจนถึงกรุงทวารวดีเป็นที่สุดถูกฆ่าตายหมด และประทับอยู่ในทวารวดีนครและแบ่งรัฐออกเป็นสิบส่วน แต่ไม่ได้นึกถึงพระนางอัญจนะเทวีผู้เป็นพระเชษฐภาคินีภคินีไม่ได้นึกถึงพี่สาวเลยนะ แต่เมื่อระลึกขึ้นได้จึงกล่าวว่าเราจะแบ่งเป็นสิบเอ็ดส่วน มานึกได้ทีหลัง เจ้าอังกุระน้องชายคนสุดท้องของกษัตริย์เหล่านั้นจึงกล่าวว่าท่านจงแบ่งส่วน ของหม่อมฉันให้แก่พี่สาวคือพระเชษฐภคินีเถิดหม่อมฉันจะทำการค้าขายเลี้ยงชีพ ไม่ชอบปกครองเป็นใหญ่นะ ชอบ ค้าขายเที่ยวไปตามเมืองต่างๆ ท่านทั้งหลายจงสละส่วยก็คือภาษี ในชนบทของตนของตนให้แก่หม่อมฉันนะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นญาติก็ต้อง มีส่วนของสมบัติบ้าง กษัตริย์เหล่านั้นรับพระดำรัสแล้วจึงเอาส่วนของเจ้าอังกุระให้แก่พระเชษฐภคินี พระราชาทั้งเก้าพระองค์ประทับอยู่ในกรุงทวารวดี ส่วนอังกุระประกอบการค้าบำเพ็ญมหาทานเป็นนิตยการนี่ เขามีศรัทธาในการ จะให้ทานเป็นปกติประจำชีวิตเลยก็ต้องเป็นพ่อค้านั่นแหละสมควรเพราะว่ามันก็จะมีโภคสมบัติหมุนเวียนในการค้านั่นแหละ อังกุระนั้นมีทาสผู้หนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่คลังมุ่งหวังประโยชน์ท่านอังกุระนี่ก็ชอบใจ ก็ไปขอกุลธิดาคนหนึ่งมาให้เขา เมื่อตั้งครรภ์ บุตรเท่านั้นเองบิดาคือ ทาสคนนั้นก็ตายไป เมื่อบุตรคนนั้นเกิดแล้วท่านอังกุระก็ได้เอาค่าจ้าง ที่ได้ให้แก่บิดาของเขาให้แก่บุตรชายนั่นแหละ ครั้นเด็กน้อยเจริญวัย จึงเกิดการวินิจฉัยชี้ขาดตัดสินกันในราชสกุลว่าไอ้เด็กที่เกิดเนี่ยเป็นทาสหรือไม่เป็น เพราะว่า พ่อเป็นทาสนี่ นะลูกก็น่าจะเป็นทาสด้วย แต่ว่าพระนางอัญชนะเทวีนะได้สดับเรื่องนี้ จึงตัดเปรียบเทียบโดยแม่โคนม ว่า แม่บุตรของมารดาผู้เป็นไทยก็ต้องเป็นไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อพ่อเขาเป็นไทยเป็นอิสระแล้วลูกก็ต้องเป็นไทยสิ จึงให้พ้นจากความเป็นทาสไป แต่เพราะความละอายว่าเรา เป็นลูกของทาส เด็กนั้นก็ไม่อาจอยู่ในที่นั้นได้ จึงได้ไปยังโรรุวนคร ไปพาธิดาของช่างทอผ้าคนหนึ่งอันในนครไป เลี้ยงชีพด้วยการทอผ้า สมัยนั้น ก็ได้มีมหาเศรษฐีชื่อว่าอาศัยหะ ในโรรุวนคร เขาได้ให้มหาทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าคนเดินทางวณิพกและยาจกทั้งหลายนะแต่ว่าไม่มีศาสนาพุทธนะ ช่างทอผ้า ช่างหูกนั้นเกิดปีติอิ่มใจ และโสมนัสดีใจโสมนัสเวทนาเกิดร่วมกับปีตินะเมื่อเกิดศรัทธา เลื่อมใสในการให้ทาน ดีใจว่าโอ้นี่เป็นกรรมดีเนาะการให้ทานของอาศัยหะ คนทั้งหลายก็จะได้มีความสุข ก็เหยียดแขนขวาออกชี้ให้ดูนิเวศคือบ้านของอาศัยหะเศรษฐีแก่ชนผู้ไม่รู้จักเรือนของเศรษฐีว่า ชี้ด้วยนะชี้ด้วยมือขวา แล้วก็พูดด้วยว่าขอคนทั้งหลายจงไปในที่นั่น แล้วจะได้สิ่งที่ควรได้กรรมของเขาก็มีประมาณเท่านี้แหละ สมัยต่อมาเขาตายลง ไปบังเกิดเป็นภูมิเทพ ภูมิเทพพยดาที่ต้นไทรต้นหนึ่งใน มรุภูมิเป็นทะเลทรายนะ มือขวาของเขาที่ยกขึ้นชี้บ้านอาศัยหา ได้ให้สิ่งที่น่าใคร่ทุกอย่าง คืออยากจะได้อะไร ของนั้นๆก็ไหลออกมาจากมือนะก็ในโรรุวนครนั้นเองมีบุรุษคนหนึ่ง เป็นผู้ขวนขวายในทานของอาศัยหะเศรษฐีแต่ไม่มีศรัทธาอ้าว คนหนึ่งมีศรัทธาไม่มีทรัพย์นะ เขาก็อาศัย เขาเรียกว่า กรรมที่ ฉลาดก็คืออนุโมทนา แล้วก็ไวยาวัจจะใหม่ ยกมือชี้แล้วปากก็พูดใจก็อนุโมทนานะทำได้แค่นั้นนะแต่ส่วนคนที่ไม่มีศรัทธาแม้จะไปอยู่กับ การให้ทาน ก็ไม่ได้ ประโยชน์ไม่ได้ความสุขนะเพราะว่าไม่มีศรัทธา คือไม่เชื่อไม่เลื่อมใส ในกรรม ว่านี่เป็นกรรมดีนะนี่เป็นผลของกรรมดี เราทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี เป็นต้นเนี่ยไม่มีความเลื่อมใสอย่างนี้ เกิดมีความตระหนี่ซะอีก เพราะฉะนั้นไม่มีความเลื่อมใสเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ไม่เอื้อเฟื้อต่อการบำเพ็ญบุญ ก็อาจจะเห็นผิดว่าทานมันไม่มีผลอะไร นะการให้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้น จึง ให้ทานไปนั่นแหละแต่ว่าไม่เอื้อเฟื้อไม่เคารพ ตายแล้วไปบังเกิดเป็นเปรต ไม่ไกลแต่ที่อยู่ของเทพบุตรนั้นอ้าว อยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ว่าไปเกิดไม่เหมือนกันเพราะทำกรรมแตกต่างกัน แต่ตายแล้วก็ยังมาอยู่ใกล้กันอีก ก็กรรมที่เขาทำมาแล้ว นั่นแหละ จัดการให้เขาเป็น ฝ่ายอาศัยหะมหาเศรษฐีตายแล้วถึงความเป็นสหายของท้าวสักกะเทวราชในภพดาวดึงส์ อาศัยหะก็มีศรัทธามีปัญญา ก็ไปตามกรรมของตน ครั้นสมัยต่อมาเจ้าอังกุระบรรทุกสินค้าด้วยเกวียนห้าร้อยเล่มและพราหมณ์คนหนึ่งบรรทุกสินค้าด้วยเกวียนห้าร้อยเล่มเป็นเพื่อนกันไปนะ รวมความว่าชนทั้งสองคนบรรทุกสินค้า ด้วยเกวียนพันเล่มเดินไป ตามทางมรุกันดารทางทะเลทราย พากันหลงทางนะทะเลทรายมันกำหนดทิศทางยาก เดินไปเดินมากลับมาอยู่ที่เก่าอย่างเนี้ย เที่ยวอยู่ในที่นั้นเองหลายวันจนหมดหญ้าหมดน้ำหมดอาหาร เจ้าอังกุระก็ให้ทูตม้าแสวงหาน้ำดื่มทั้งสี่ทิศ ลำดับนั้นเทพ ผู้มีมืออันให้สิ่งที่ต้องการองค์นั้นเห็นชนเหล่านั้น ได้รับความวอดวายอันนั้นคนจะตายหมดแล้ว ทั้งสัตว์ด้วยตั้ง เกินพันนะนะ วัวควาย บุคคลต่างๆ จึงคิดถึงอุปการะนี่กตัญญู ตักเตือนนะ คิดถึงอุปการะก็คือความเกื้อกูลที่เจ้าอังกุระได้กระทำแก่ตนไว้ใน กาลก่อนก็คือในชาติก่อนนะโอ้ เขาเคยจ้างพ่อเรานะ แล้วก็ให้ ค่าจ้าง ของพ่อนะให้แก่เราอีกแล้วทำให้เราเป็นอิสระ ให้พ่อเราเป็นอิสระอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงคิดว่าเอาเถอะ บัดนี้เราจะ พึงเป็นที่พึ่งของเจ้าอังกุระนี้ ความกตัญญูนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ คน ใดที่ไม่มีความอกตัญญู คนนั้น จะอยู่อย่างเดือดร้อนที่สุดเพราะว่ามันจะมองเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นนะ ความดีคนอื่นมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นความสุขเกิดไม่ได้ เรื่องสำคัญมากๆก็คือกตัญญู ในบุญนี่แหละ ถ้าไม่กตัญญูในบุญไม่รู้ว่าบุญเนี่ยเขาเอื้อเฟื้อให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมา มีโภคทรัพย์เนี่ยมันด้วยอาศัยบุญทั้งนั้นแหละก็ไม่รู้ซะอีกเพราะฉะนั้นเมื่อไม่รู้จัก คุณของบุญของทานของศีล ก็จะไม่มีที่พึ่งก็คือจะไม่ทำทานศีลนั่นเอง เพราะฉะนั้น ด้วยความกตัญญู ดังนี้แล้วจึงได้ชี้ ให้ดูต้นไทรอันเป็นที่อยู่ของตนนะเทพออกมาชี้ ได้ยินว่าต้นไทรนั้นสมบูรณ์ด้วยกิ่งและค่าคบมีใบทึบมีร่มเงาสนิท มีย่านไทรนะหลายพันย่านว่าโดยความยาวกว้างและสูงประมาณหนึ่งโยชน์ เจ้าอังกุระเห็นดังนั้นแล้วเกิดความหรรษาล่าเริง ได้ตั้งค่ายนะภายใต้ต้นไทรนั้น เทวดาก็เหยียดหัตถ์ขวาของตนออกให้คนทั้งหมดอิ่มหนำด้วยน้ำดื่มเป็นอันดับแรกก่อน ต่อแต่นั้นจึงได้ให้สิ่งที่เขาปรารถนาแก่พวกเขา